สวัสดีครับผมวันนี้นะครับเราจะมารีวิว MLC BILL นะครับผมมาพร้อมกับสีเขียวแก้วนะครับ หรือว่าเขียวเมทัลลิกนั่นเอง สเปคจะเป็นแบบไหน เรามาชมคลิปนี้ได้เลยครับผม มาครับส่วนแรกนะครับเราจะมาดูในส่วนของเฟรมนะครับ ตัวนี้เฟรม full chromoly เหมือนเดิมนะครับ ยาว 20.8 20.8 คือจากนี่มานี่นะครับผมท้ายตัวนี้อยู่ประมาณ 12.8 นะครับ ก็คือตัวนี้มาตรงนี้นะครับ chainstay นั่นเองนะ mid BB เหมือนเดิมนะครับ ชุดคอเป็น integrate แล้วนะครับผม ส่วนในงานสีสวยครับถลอกน้อยครับ รอบนี้ส่งมาค่อนข้างจะดีนะครับ ส่วนต่อมาครับ fork นะครับ คือตัวนี้นั่นเอง fork ตัวนี้เป็น chromoly เฉพาะซางนะครับผมยังไม่เป็น full chromo นะครับ ตัวนี้เป็น1เซน1.8 นิ้วนะครับ dropout 10 มิลออฟเซ็ต32 มิลครับผม ส่วนต่อมาครับ crank หรือว่าขาจานนั่นเองตัวนี้ นะครับยาว 170 มิลครับ เป็นขาจานแกน 19 มิลนะครับ แกน 8 เขี้ยว chromo เหมือนเดิมนะครับ ส่วนต่อมาครับใบจานตัวนี้นั่นเองหรือว่า sprocket นะครับ เขาเขียนมาว่า 7075 เลยนะครับ ขนาด 25 ฟันนะครับ เป็นอลูมิเนียมนะลายแมงมุมแบบนี้เลยนะครับ รูตัวนี้เป็น 19 มิล รูตัวนี้สามารถอัปเกรดใส่ 22 ก็ได้นะครับ เราจะมีอะแดปเตอร์ให้ไปนะครับผม อีกส่วนหนึ่งครับ bottom bracket ตัวนี้นะครับ ด้านในของชุดขาจานนั่นเองนะครับที่เป็นลูกปืนจะเป็น mid BB ขนาด 19 มิลนะครับผม ส่วนต่อมาครับบันไดหรือว่า pedal นั่นเอง ตัวนี้ที่เหยียบของเรานั่นเองนะครับ DK ครับแกนใหญ่เป็นแบบหนาเลยนะครับผมน้องๆบันไดแต่งนะบอกเลยตัวนี้ ส่วนต่อมาครับโซ่หรือ chain นั่นเองเป็น KMC Full Link แบบหนา ทรงคล้ายกับ Animal นะครับ สลับสีเงินดำครับผม ส่วนต่อมาครับ ยางทรินั่นเองตัวนี้นะครับ หน้าหลังเป็น Innova 2.3 นะครับ อันนี้ผมยังเติมลมไม่แข็งนะ เติมแข็งมันจะไปยิ่งเป่งกว่านี้อีกนะครับ สีน้ำตาลไหมนะครับ ขอบสีดำนะครับ ผมหน้าหลังเหมือนกันเลยนะครับ อีกส่วนหนึ่งครับ front hub ตัวนี้นั่นเองดุมล้อหน้านะครับ เป็น 36 รูเป็นแบริ่งแล้วนะครับ ลื่นๆเลยนี่นะครับ แกนยาวสามารถใส่เป๊กได้นะครับ ไม่มีปัญหา ส่วนต่อมาครับ rear hub หรือดุมหลังนั่นเองตัวนี้นะครับ แกน 14 มิลนะครับ ขับขวาเป็นคาสเซ็ตนะครับ เสียงไม่ค่อยดังเท่าไหร่ก็จะประมาณนี้ เป็น full bearing เหมือนเดิมครับ ส่วนต่อมาครับ rim นะครับ หรือขอบล้อนั่นเองคือตัวนี้นะครับ หน้าหลังเลยเป็น Alien Nation นะครับ Black Sheep ขอบตัวนี้ค่อนข้างจะกว้างนะครับ เป็น 2 ชั้นครับผม 36 รูเหมือนเดิมครับ อีกส่วนหนึ่งครับ grip นะครับ คือตัวนี้นะครับ grip ตัวนี้เป็น OEM เป็นแบบเส้นๆ แต่ยาวนะ ยาวประมาณ 150 มิลเลยนะครับผม ยาวเลยอะ่ะ ส่วนต่อมาครับ handlebar ตัวนี้นั่นเองนะครับผม ตัวนี้เป็น chromo แล้วนะครับ 9 นิ้วครับผม อีกส่วนหนึ่งครับ stem ตัวนี้นะครับ เป็นอลูมิเนียมนะครับ top load นะครับ ความยาว 40 มิลนะครับผม ส่วนต่อมาครับ headset ตัวนี้นั่นเอง นี่ครับคอนะครับเป็นแบริ่งนะครับ ลูกปืนเป็น1เซน108 นิ้วแล้วนะครับ เป็น integrate เหมือนเดิมนะครับ ส่วนต่อมาครับ seat นะครับ หรือว่าเบาะนั่นเองตัวนี้เป็น combo นะครับ combo คือเบาะกับหลังอานเนี่ยมาเป็นชิ้นเดียวกันนะครับ ไม่สามารถปรับแหงนได้แต่ตัวนี้ยาวอยู่นะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากเอาไปกระโดดนะครับ ผมก็แนะนำให้กดให้เตี้ยกว่านี้ แต่ถ้าเกิดว่าอยากดึงให้สูงตัวนี้จะคือที่สูงที่สุดแล้ว ไม่น่าจะสูงได้กว่านี้อีกแล้ว เพราะนี้ผมขีดที่maximum แล้วนะครับ และอีกส่วนหนึ่งครับ seat post clamp คือตัวนี้จะเป็น built-in นะครับ มากับเฟรมเลยนะครับ ผมใช้น็อต 5 มิล ไม่ใช่น็อตครับ ใช้หกเหลี่ยม 5 มิลไขนะครับ ตรงนี้นะครับ และทั้งหมดทั้งมวลนี้คือรถ MLC นะครับ Bill นะครับผม MLC Bill ในราคา 12,500 บาทนะครับ ท่านใดสนใจก็สามารถ add ไลน์เบอร์โทรนี้ได้เลยนะครับ 091-003-7471 หรือโทรสอบถามได้ที่ 089-119-6154 นะครับ ก็ร้านอยู่วัชรพลครับ สามารถเข้ามาดูตัวจริงได้นะครับ ก่อนเข้ามาอย่าลืมโทรนัดนะครับผม ยังไงก็ฝากติดตามช่อง YouTube ช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ ภายในเดือนนี้นะครับ10,000 sub หาผู้โชคดีหนึ่งท่านนะครับ รับไปเลย MLC BMX 1 คันนะครับ แจกจริงครับไม่มีจกตานะครับผมแต่ค่าส่งออกเองนะครับ ก็ยังไงก็ขอให้ความโชคดีสถิตอยู่กับท่านทุกท่านนะครับผมขอบคุณมาก ๆ ครับ